คู่หนึ่งอยู่มุกดาหาร เอ้า ก็เลยว่าได้ 52 นั่นล่ะ มาเอาก็เอาเลย บ่เอาก็แล้วแต่
สิขายสองอันไปซื้ออันหนึ่งบัดนี้
บ่ สิขายก็สิซื้ออันหนึ่งกับสิมาเปลี่ยนยางรถคู่หนึ่ง
เอาสิเปลี่ยนอยู่บ่ยาง
ยางหน้านะ
เปลี่ยน ยาง บ่เปลี่ยนบ่ได้
ยางมึงมันเสียศูนย์ตั๊ว
มันแล่นไปมันตึกตัง
เออ ยางมึงมันบวม มันบ่กลม
เออ มันบ่กลมเลย มันเต้นตึกตัก เบี้ยวข้างหนึ่ง
ยางมันบ่เสมอกัน
เออ ยางมันบ่กลมนี่ มันแล่นไปมันก็ตัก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 
แต่ว่าถ้าผู้ใด แต่ว่าถ้าสิเอาขายแต่ผานสามน่ะ ขายได้เดี๋ยวนี้เลย 30,000 น่ะ แต่ว่าเขาว่าเขาบ่ขาย เขาสิขายยกคู่นี้
นี่
20,000 พอ แต่สิขายแยกแต่มันน่ะ มันขายบ่ได้
ขายได้ เป็นสิบ่ได้ ผานพวนมึง มึงก็ขายเอาทุนคืนว่ะ โง่ปานนั้นบ่
ขายได้อยู่ ข้อยก็ขายนี่ล่ะ ก็ราคานี่ล่ะ
เออ
ก็สองอันก็สิขาย 50,000 50,000 50,000 52,000 55,000 ละฮ้องไว้เห็นบ่ รอให้เขาต่อมา เขาเลยว่า 52 ไงตา แกว่า แกก็เลยว่า เดี๋ยวดูรูปอีกก่อน ก็เลยว่า
บ่มีหม่องติว่าซั่น เดี๋ยวข้อยเฮ็ดสีให้พร้อมว่าซั่น
ก็เลยว่าบ่มีหม่องติ ก็เลยว่า
บ่ แต่ว่าผานต่อเขียวงามเด้
มันงาม มันงามอยู่ แต่ว่าใบมันบางแล้ว
เฮาต่อ เฮาต่อ ต่อเลย ต่อผานออกมาอีก เฮาได้คลิปอีก
ให้แปดใบพอดีเลยว่ะ
เออ ต่ออีก
ไปแปดใบ
เอ้า มันเหยียบบ่หวิดมันสิเป็นหยัง
โอ้ มันบ่หวิดก็บ่หวิด เวลาเฮาเข้าข้างกันแท้นี่ มันบ่ถึงเลยเด้
ใส่
เวลาเข้าข้างกันแท้ยังอยู่เกือบเป็นศอกอะ
อู้ นั่นแหละ มันก็บ่ได้นำหมู่ หมู่ได้เบิดเลย
ออกไป
ย่านบ่ได้นำหมู่เนาะ มื้อนี้ตาก็มาอยู่นี่นะ มาถ่ายคลิปนี้นำบัง
กูว่าลือ รอยตามันซอยนั่นน่ะ ตามันเฮ็ดซอยอยู่แล้ว เฮ็ดซอยนำกันก็ได้คลิปนำกันว่ะ
ซอยอยู่ แต่ว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้ ข้อยบอกเลยว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้
เอ้า จ้างช่างมาซอยผู้หนึ่งแหม มันบ่ได้ยากปานนั้นเด้
ช่างได้ช่าง ช่างแสบนะ
ช่างติ๊กนั่นนี่ มึงเอิ้นช่างติ๊กมา แถวหนึ่ง รถมึงนี่คล่องเลย
ข้อยก็ส่วนสิไปโจมล้อมาตั้งนี่ สองคนนี่เหี่ยแตก ก็บ่ได้เอาตั้งล้อมือหนึ่ง
แต่ว่าตั้งล้อกูก็ย้านได้ปะ เมียปะอยู่เด้อ ผิดกันก่อน
กับพ่อใหญ่
ตายเอาอีหลี ล้อแก้วนี่ล้มทับกันตายเลย
พ่อใหญ่ผู้หนึ่งนั่นนี่
กับอีมดผู้หนึ่ง
ตาอีมดมึง โอ้ย
กูย้านผิดกันก่อนเนี่ย
เบิ่งสิถ่ายคลิปก็ถ่ายก็ได้ เวลาเขาเอิ้นก็ไปเฮ็ดซอยเขาดีกว่า เฮ็ดไปอีกอาทิตย์หนึ่งข้อยก็บ่ได้ซีเรียส อีหลี เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่มีงานไถดอก
บ่มีปัญญาเฮ็ดว่าติ
ข้อยบ่ว่างนะ ผู้ใดมาบอกว่า โอ้ย คิวยาวอยู่ คิวยาว คิวยาวแบบว่า
รถเสียก็ว่า
บ่ได้ไถอะ คิวยาว
คิวซ่อมนะ
คิวยาว คิวยาว พยายามแล้ว ผู้ใดเอิ้นไถ เดี๋ยวคิวยาว คิวยาวอยู่
สิได้ซ่อมหลายแผลอยู่แม่นบ่
บ่เซ็นดอก ย้านหาไปส่งเขาบ่ได้ง่ายนะ
บ่ยากก็ซั่น บอกแม่คราวเดียว
แม่โทรมาอยู่มื้อนี้ เพิ่นว่ามันเป็นหยังอีก ว่าคาดเบิดเลยว่า มีเงินของบ่มีแล้ว เออ <laughs> จ่มมื้อนี้ขอเงินเขาไปซื้อหม้อแบตตัวข่อย
เออ
5,000
เออ
เออ ได้หม้อแบตใหม่ โอ้ สตาร์ทง่าย ติดตึม ติดตึม โอ้ย หาเป็นนำหม้อแบต
ก็เขาบอกให้มึงซื้อ มึงก็บ่ซื้อ
กูบอกให้เปลี่ยน
ซื้อหม้อแบต 3,600 เนาะ ซื้อนำเจ๊กวาง 3,600
เปลี่ยนไดชาร์จจักบาท
โอ้ย ติดง่ายสบาย
เบิดพอหมื่นยังซ่อมมานี่ หมื่นกว่า
เบิดหมื่นกว่า
ก็ถือว่าบ่หลาย ก็ปกติ เช็ครถปกติหมื่นกว่า
ต้องเบิดจักแสนหนึ่งแหม มันจั่งพอดี มึงเห็นคันกูไปถ่ายบ่
ดูเยอะเหมือนกัน
ล้านหนึ่งน่ะแหม ล้านหนึ่งเนี่ย กูว่ามัน 700,000 ไม่ใช่ล้านหนึ่ง เพิ่นว่า ลูกน้องว่า 700,000 นั่นล่ะ
เริ่มเบิดคัน
นี่อย่างเงี้ย นั่นล่ะ บอกว่าให้ไปซื้ออยู่ร้านเก่านอก เก่านอก เป็นไง เก่านอกไว้ได้นั่น ฮั่วฮอดโซล่า อันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องก็ฮั่วแหม เยิ้มออกจนเปียกออกเบิด หม่องนั้นก็เบิด ไอ้กระบอกอันนั้นก็ยิงบ่ได้
รถกำลังออกมาเดือนเดียวนี่
อาทิตย์เดียว รถอาทิตย์เดียวเด้นั่น
รถข่อยบ่เห็นเยิ้ม
กูว่ารถมึงยังแห้งยังสภาพดีกว่าเลยว่ะ
แต่คนมันอยากลวง
ไปสั่งฮอดปั๊มติ๊กมาพุ้น เดี๋ยวมาใส่ติดปั๊มติ๊กก็ตาม FC มาเลย
เออ ก็สิอาก สิอาก อากกิมเนี่ยนี่ โอ้
บ่ คันเงินบ่มีก็คือบ่ยืมบักตานั้นมันอยู่นั่นอยู่
เออ ยืมบักตาแหม
บ่ยืมดอก เอานี่ไปเอาพุ้นล่ะ โทรไปเอานำแม่พุ้นล่ะ
โอ้ ตามันใจดีอยู่แล้ว
สมทบทุนได้ พอได้เฮ็ดคลิปนั่นนะ
เออ ข่อยสิเฮ็ดคลิปขอบคุณอยู่ ตามันให้อยู่แล้ว
ตามันมีเงินหลาย
มันมีแนวใช้เงินดอกยามนี้
เจ๊ตาบ่มีภาระ
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังบัดนี้ สิขับไปหาบักต้น แม่นบ่ มันต้องตั้งเบิ่งคาดน่ะ มันบ่เบิดดอก <laughs> ลุงเหลาว่าเบิดแท้บ่ ลุงเหลาไปไส
เบิดแท้ มันอยู่นี่แหละ แต่เฮ็ดงานอยู่หน้าบ้านไปแล้วแล้ว แต่มื้อนี้ก็จอด
เออ ก็ให้ลุงเหลาเฮ็ดให้หวะ มึงก็จ้างลุงเหลาเฮ็ดให้หวะ ได้คลิปพร้อม
เออ เพิ่นว่า เอามา เอามา มา มา มาจอดให้กูนี่ กูจะแมคโครงัดขึ้นเลย เขาทำนี่เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นว่า แล้วกูจะเอาแมคโครปีนท่อขึ้น แล้วกูสิเฮ็ดให้ดอก เพิ่นว่าจั่งซี้
เอาอีหลีเนี่ย มันแล้วเร็วเด้ มึงก็จ้างบักแม่นมาซอยนั่น เอา แล้วเหรอ
โอ้ย อย่าไปอะไรหรอก เอาเศร้าเลย
เอา มันเฮ็ดง่ายๆ นี่แหละ มันบ่ได้เฮ็ดยากปานนั้น
เฮ็ดบ่ยากดอก บ่พื้นน่ะ ถ้ามันบ่มีคานล่างคานหยังก็น็อตสี่ตัวห้าตัวล่ะ ขันออกแล้วก็ดึงออก
บักต้นมันบ่มีขาลอกเด้อมึง มึงสิไปเฮ็ดจั่งใด
ก็ต้องเฮ็ดได้ล่ะ
ฮะ
บ่มีเขาก็ต้องเฮ็ดได้ล่ะช่าง
เอารถน้อยเขาจับมือซุกออกซื่อๆเนาะ เขาบ่ได้ ไปรอลุงเหลาเฮ็ดให้ ช่างแซบ
บ่พื้นมันบ่ใส่ขาล้อก็ได้ มันจึงมีแม่แรงสองสามตัวมาขึ้นตัวหลังไว้ก็ถอดแล้วก็ดึงตัวหน้ามาข้างเอาไม้ค้ำไว้ ก็ได้คือกัน
เว้าปานเซียน
แต่เฮ็ดบ่ได้ แต่
แต่เฮ็ดบ่ได้
แต่สายโซล่าเส้นหนึ่งยังบ่มีปัญญาต่ออยู่
เฮ็ดได้อยู่ เว้าพื้นเฮ็ดได้ แต่ว่าเฮ็ดพุ้น เฮ็ดตอนนี้เฮ็ดบ่ได้ มันเฮ็ดผิดกันเลย เอาแต่เฮ็ดนี่ผิดกันเลย
ผิดกันกับไผ
ผิดกันกับอีมดอยู่นี่แหละ ผิดกันแท้ละ ข้อยบ่เฮ็ดเองดอก แต่ว่าผิดกันแท้
บ่ผิดกันดอก มึงให้มันซอยน่ะ พ่อใหญ่ก็ซอย พ่อใหญ่งานี่ บ่าวตา ลุงเหลา เอิ้นมาให้เบิด เฮ็ดซอยกัน
ผิดกัน
เปลี่ยนค่าซื่อๆ แต่ช่างก็รถบ่ยังทำนั้น
มื้อนี้มึงผิดกันจักเทื่อ
อะไรอีกที่ผิดกันอยู่ โอ้ย
ไปซื้ออะไรก็ผิดกัน
แล้วรถไถฟอร์ดมื้อนี้ ซ่อมรถเกี่ยวต่อมื้อนี้ โอ้ย กูบ่ได้แต่งงานกันดอกปีนี้ ผิดกันนำรถอยู่นี่ล่ะ
โอ้โห ปวดหัวเลย
ว่าคันกูอยู่บ้านกูสิพามึงม้างอยู่ บ่โดดบ่ยากดอกส่ำนั้น ค่ำก็แล้ว
มันก็เฮ็ดบ่ยากคือคูโบต้าดอกเนาะ
มันบ่ยาก มันโล่ง
อีก 2 มื้อเพิ่นจะกลับบ้าน เฮาก็มานอนอยู่นี่ค่ะ บ่แม่นรีสอร์ทเด้อค่ะ รีสอร์ทจำเป็น
มันยากนำถอดคานล่างบ่แม่นดอก
ได้
ห้องน้อย
ๆ มันบ่ได้ถอด คานล่างสิถอดอยู่บ่
บ้านพี่น้องอยู่สระบุรีค่ะ
มันก็น็อตสองตัวหนึ่ง
สัปเหร่อโทรหาไอ้ดม
ลุงเหลานะเฮ็ดเร็ว ให้ลุงเหลาเฮ็ดนั่น
หลายตัวอยู่ น็อตหลายตัวอยู่ เดี๋ยวกันลองมันข่อยมื้อนี้ เอาสมกุบทีบหาดผิวกุ๊บ
เอาไปลองอยู่ไส
มันบ่มีแฮงเลยนะ
โอ้ มันดันไปมันกะล้อบ่หมุน
เอามึงลองไถเบิ่งยัง
ฮะ
ไถเบิ่งยัง บ่มีแฮงคือกันนะ
บ่ แต่ดันมันกะ ยื้อมันกะไปแบบ มันกะ สิว่าไง คือจังหวะมันสิยันบ่ยันจังซี่ล่ะมั้ง แต่ว่าบ่ให้คาดนี่อยู่ซื่อๆ นิ่งเลยล่ะ นิ่งคือรถบ่มีแฮงเลย นิ่ง
คายหน้าคายตากันเนาะ
เอาต้องเร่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 งนะ มันจังไปยื้อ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  มันก็ดุดยึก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 ของมันอยู่
ถืกใจบักตะเลยเด้เนาะ มื้อนี้มาเฝ้าเบิดมื้อ มึง
ยึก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 อยู่
ซื้อรถมาให้เขาด่าคักๆเนาะ
โอ้
กูละบ่ชนะรับสาย FC มึง ไปบอกสัปเหร่อนะ กูก็ว่าคือบ่โทรไปบอกมันแหน่ ว่าซั่น
บ่มีเบอร์ข่อยเนาะบ่มีเบอร์ข่อย
แม่นบ่
โอ้ย กล้าโทรมาได้ยังไง
ผมคันเขี้ยวแม่อ้ายว่าซั่น ผมอยากซอยแม่ ผมอยู่ใกล้ผมไปเฮ็ดให้เด้อ โอ้ จั่งสิข่อยว่าจั่งใดว่าซั่น
โอนเงินมาทีหลัง บอก FC เด้อค่ะ โอนเงินมา อย่าโทรมา
เงินมาเลย มื้อนี้ FC ส่งท่อมาให้แล้วนี่ มาฮอดแล้ว
ไปท่อ
มาได้ถ่ายคลิปเลยโอ้ย
โอ้ ท่ออีหยัง ท่อเลสนะ
พอเลท พอเลท
เออ ยังตีนผีกับแผ่นคลัตช์เด้อ FC ว่าซั่น
ตีนผี
เออ แผ่นตีนผี อันขาคลัตช์ซิ่งนี่ 800 นี่บ่ได้เห็นอยู่ ขาคลัตช์ซิ่งนะ
FC สิส่งให้บ่
ส่งมาแล้ว ขาคลัตช์ซิ่ง
อยู่ไส
ส่งไปรษณีย์นะ ไปรษณีย์ อันส่งใส่ซองจดหมายนะ
ขาคลัตช์ซิ่ง 800 บ่ได้เห็นหน้าอยู่
ส่งมาแล้ว เดี๋ยวก็ฮอดดอก แล้วแขนใส่ขานกพิราบมา
พิราบมันจอดกินน้ำอยู่ค่ะว่า ตอนที่มาฮอด หลายมื้ออยู่
ใครสิไปนอนนำปู่ ถ้ามานอนกันบ่เบิด หยุดเมื่อย
เอ้ย มื้ออื่นไปหาเก็บงานเก็บเงินของเขามันแล้วแล้วหมดละ
มื้อนี้มันเป็นหยังมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้เป็นหยัง
มื้อนี้ก็บ่ได้เป็นหยังเนี่ย
เอ้า แล้วมึงไลฟ์สดเฮ็ดหยัง
ก็มื้อนี้ก็ไปเอาอะไร ที่เอาบูชไปฝังมันบ่ ก็เอามาใส่ซื่อๆ หมดมันก็เลยไลฟ์สด
โอ้
เออ ก็เอาไปใส่นั่นล่ะ เอาไปใส่ก็ว่าสิเอามาลองนั่นล่ะ รถบ่มีแฮง ก็เลยว่า เออ คลัตช์มันเบิด ก็เลยว่าเฮาจอดไว้ก่อน เดี๋ยวเฮายังเฮ็ดคลัตช์แล้วเฮายังมาลองใหม่อีก ก็เลยว่าจั่งซี้
กูเสกไว้ กูบ่ได้ถ่ายคลิป รถมึงเฮ็ดงานบ่ได้ดอก
มันก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ถือวางยา กูจมมนต์เลยเบิดแล้ว แม่ลุงเหลาก็เสกให้จม ให้มันเกี่ยวข้าวบ่ได้ กูอุตส่าห์สิไปถ่ายไอ้เครื่องปรับเกรดเดอร์ แม่งบ่ได้ถ่าย กูไปถ่าตั้งจนเหงา
เป็นหยัง
ไปถ่าเบิดมื้อ
ถ่าเบิดมื้อ
อุตส่าห์ไปตื่นตั้งแต่ตี
แต่เขาเอามาลงให้อยู่ไหนดิ เขาซื้อมาบ่หรือยังไง
เขาซื้อมา เถ้าแก่อันนั้นเขาซื้อ ก็เลยสิไปทดลองให้ลูกค้า บัดนี้น้ำมันไฮน่ะมันบ่ออก น้ำมันแรงดันน่ะ มันบ่ออกเข้าไปหาไอ้ตัวพ่วงแหม โทรไปหาช่าง ช่างก็บ่ฮู้ กูโทรไปหาช่างตั้มเลยแหล้ว เออ ช่างตั้มเลยบอกว่าต้องถอดตัวนี้เบิ่ง มันบ่มีวาล์วว่าซั่น มันบ่มีวาล์วอันแยกน้ำมันมา ต้องใส่วาล์ว กูก็เลยเสียเที่ยวซื่อๆ แล่นไปตั้ง 300 โล
ด่านขุนทด
อยู่ไส อยู่ไส
อยู่ด่านขุนทดพุ้นน่ะ เข้าไปบักอย่างเลิกเนาะ โอ้ พอซื้อเด้กูว่า แล่นลากเล่นซื่อๆ แหม เขาเหมาไร่ละ 2,500
อ๋อ ไร่ละ 2,500 มันคุ้มบ่วะ
10 ไร่นี่มื้อหนึ่งแล้ว 10 ไร่นี่
แม่นอยู่ พื้นที่ปลูกอ้อยปลูกหยังเขามันสิดาบดอกมั้ง บ้านเฮามันบ่ได้ดอก
ได้ เป็นหยังมันสิบ่ได้
มันสิเอาหยังมาได้
หือ
มันสิเอาหยังมาได้ ที่สูงๆ สิไปไล่ไปหาหม่องต่ำ โอ้ เป็นไปบ่ได้ดอก
บ่ มันก็บ่ได้ไล่เวอร์ปานนั้น มันก็มีระยะที่เฮาจ้างนำ คันมันต่างกัน 10 20 เซน เขาเอาส่ำนี้ คันเดียวกว่านี้ราคาก็ต้องสูงกว่านี้นะ มันบ่แม่นว่ามันเฮ็ดบ่ได้เลย เอ้า เขาอันปล่อยน้ำให้เบิ่งเลยเด้ มันเป๊ะเลยเด้ มึงแล่นอย่างเดียว มึงบ่ต้องเฮ็ดหยัง เดี๋ยวอันเลเซอร์มันปรับมันเอง แล่นลาก แล่นลากไปให้ทั่ว มันห่างกันตรงไหน เดี๋ยวระดับไฟมันสิแจ้งเองอะ พอซื้อดิ เอา สนใจบ่ บ่ มึงสนใจบ่
บ่
เดี๋ยวสิขอราคาโปรโมทให้เลย
เอามาทดลองฟรีจักปี สนใจอยู่ สิซื้อก็สิบ่กล้าซื้อดอก แสนกว่าบาทเนาะ ซื้อเครื่องอัดเฟืองดีกว่า
แสนกว่าบาทอยู่ไส กูไปถ่ายนั่น 380,000 ได้มึงอะ
เออ เนาะ
<laughs> แสนกว่านั่นติด 35 แรง
บาทเฮามันบ่กล้าจ้าง
เอ้า ต้องเฮ็ดให้เขาเบิ่ง ไฮ่เดียวได้ระดับนี่ เอ้า มึงคิดเบิ่งนากูไฮ่เดียวน่ะ ไอ้อ้วมเหมา 35,000 เด้อน่ะ คันลาวว่าลาวเหมาก็ต้องเหมา 35,000 ลาวว่า ปรับให้มันได้ระดับเลยน่ะ มันบ่แม่นง่ายๆ เด้
ก็นั่นวะ
เออ คันแม่นตัวนี้ลากก็ประมาณได้จักหมื่นสองหมื่นนี่ สบายๆ เลย
ต้องมีคนเงินเหลือจั่งสิเฮ็ดได้
บักแดนชวนกูไปหาบักไทเกอร์อยู่นี่ จากนี่ไปหาบักไทเกอร์ 40 โลหนึ่ง หือ
มันก็อยู่ในเมืองนั่นล่ะ
ก็นั่น
ในเมืองนครนายก ข้างรีสอร์ท สีดารีสอร์ท
แล่นไปใกล้ๆ หนึ่ง
เจ้าอยู่หม่องใดนี่
ก็อยู่หินกองนี่ เลยหินกองมาเส้นไปนครนายกนี่ เลยหินกองมาอีก 5 โลนี่ เส้นไปบ้าน ไปหาแม่มึง
ไปเบิ่งอันอู่นั่นล่ะบ่ อู่ที่ว่าสิเอาไปเฮ็ดสีล่ะบ่
บ่ บ่ได้ไปเบิ่ง เขาให้แต่เพจมาเบิ่ง
อยากสิเอารถไถฟอร์ดไปสีบ่
โอ้ย บ่เฮ็ดดอก
หาเขาเฮ็ดให้ฟรี อยากได้บ่ล่ะ
บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องเฮ็ด รถมึง บ่ รถมึงเปลี่ยนยาง เปลี่ยนหลังคานี่ก็งามแล้ว เท่แล้ว พ่นสีกระทะนี่งามแล้ว
เปลี่ยนแต่ยางนั่นล่ะ
เปลี่ยนยาง พ่นสีกระทะใหม่ สีขาวงามๆ งามแล้ว
ก็หลังคาเด้อ หลังคา
เปลี่ยนหลังคาใหม่มันงาม เท่เลย
คือว่าสิเฮ็ดหลังคา มื้ออื่นว่าสิถอดหลังคาลงก่อน จั่งสิไปให้ช่างต้น
หยิบ อย่าว่าสิหยิบสแลมใส่ อู้ กูอยากอายคนเลย สาดเลย
สิเฮ็ดอันหลังคาใส่ก่อนนะ
เออ เฮาเฮ็ดคลิปเนาะ เอาสาดวัดแม่นไปปกแล้วเอาเชือกมัดไว้นะ
เอาสบงพระไป
บ่ เฮ็ดให้เอฟซีเหลือตนชาตินะ เอฟซี โอ้ย มา มา ผมออกค่าหลังคาให้ ว่าซั่น เหลือตนชาติ ว่าซั่น ว่าซั่น เอฟซีออกตู้แอร์ให้
ไคแน่แต่จ่มอะ
ไคแน่จ่ม
กับด่า
โอ้ เอาโลด
โอ้
ไคแน่จ่มกับด่าข่อย
รถดีๆ ไหมครับ ผมสงสารสัปเหร่อแฮง ว่าซั่น ไปเฮ็ดรถไปทั่วทีปแต่ว่าซั่น ผู้เฮ็ดจั่งซั่นจั่งซี้ ว่าซั่น โอ้ย จะสิข่อยบอกจั่งใด <laughs> ก็รถเขาก็เลยว่าเนาะ โอ้ย
มันดีแล้ว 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 มันดีเบิดทุกอย่างแล้วตอนนี้
เอารถมึงมันดี โอ้ย กูไปเห็นคันละล้าน กูไปเห็นรถมึงแล้ว โอ้ย กูว่ามันบ่ใช่เลย
แต่มันเฮ็ดแต่สีซื่อๆ เราให้เขาเฮ็ดสีเบิ่งนี่
อย่าว่าไปเช็คไปหยังเถอะเว้ย อู้ มันเยิ้ม มันน่าเกลียดโพด
เพราะมันออกแบบน่าเกลียดเกินเนาะ
อัน
เพราะมันบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ นอกจากมาปั๊บมันก็ขัดๆ ทาสีโลด
น้ำมันโซล่าก็ยังออกเนาะ มึงคิดเบิ่งน้ำมันกลับยังหยดเนาะ น้ำมันเครื่องก็ยังหยด หยดทุกอย่างเนาะ พู้นแล้ว
แต่ว่าฟอร์ดมันก็ต้องเยิ้มเหมือนกันนะ
โอ้ มันก็เยิ้มน่าเกลียดโพด อันนี้มันไหลเลยเนาะ มันบ่แม่นเยิ้มแหม เป็นคือจั่งโอริงมันบ่ได้ใส่
มันขันไว้ซื่อๆ นะ ก็จะไปให้ช่างต้นกับเก็บ แล้วก็จะไปเก็บขาหลังมันรั่วแฮงอยู่ ขาเบรกขามันซึมแฮงอยู่
เออ ก็พอ
ส่ำนั้นล่ะ
ก็พอดีผ่าเด้ แม่นบ่
แม่น ฮู้ระบบเกียร์ระบบหยังบ่เด้งบ่หยังดอก ลองแล้ว ดีอยู่
เป็นนำแผ่นคลัตช์แท้แม่นบ่
แม่น คลัตช์บ่ได้ พอแต่ เอ้ย แล่นมาทางนี้ว่าสิยู้กองดินโชว์ลุงเหลาอีกหน่อยนะ ยู้ขี้ดินแล้วมันหลุดบ่แล่น เอาแล้วเฮาว่า มันรีบ ขาดเบิดแล้วเฮาว่า อ้าวเอ้ย ว่าสิโชว์แกจักหน่อย
ว่าสิโชว์
หัวเราะ แกว่า โอ้ย รถมึงอีกเดือนนึงยังขี่มันได้อยู่เลย เอาอีกแล้ว โอ้ย เจ้าเนี่ย ว่าสิโชว์ลุงเหลาเลย ไปว่ารถบ่แล่น โอ้ย เขาเลยอายแกนะ
มึงมาถามส้นกันกับรถลุงเหลา มาเอามาส้นกันว่ะ
ปานนั้นก็กล้าไปโชว์ลุงเหลาเนาะ
ขึ้นไปลองนะ ขึ้นไปลอง มันเก็บไว้ลอง มันลอง มันไปถกขาออกอย่างเงี้ย มันก็บ่ตีงนะ มันตีงเงี้ย เออ เพราะว่ามันสิปุ๊บ มันสิฟง คลัตช์มันดี มันก็ฟง อันนี้นี่ต้องเร่ง เร่ง เร่ง เอาแล้ว เอาแล้ว ได้งานแล้ว คลัตช์เบิดแท้
พาลาวยก มึงโทรไปหาลาวเบิ่ง ยกซอยแหน่ลุงจักมื้อหนึ่งนี่ว่าซั่น
บ่ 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 บ่
ก็ขี้คร้าน
ไปให้คนละง่ายดี
ก็อยากให้ผิดกัน
มึงโทรไปหาต้นยัง หามันบ่ว่าง ยังบ่ต้องเอาไปนะ
เบอร์ ส่งเบอร์มาให้ข่อยเด้อ ข่อยเบอร์เกมมื้อนั้นบ่ได้เมมไว้เว้ย
เอา มึงก็แอดเพื่อนไปว่ะ เบอร์มัน 108 เบอร์บักต้นจักเบอร์อีหยัง
แม่นบ่
เออ แอดเพื่อนไปเลย
ส่งเฟซมาเลยครับ บ่ฮู้ชื่อเฟซแก
เออ ราชันฝันสลาย พิมพ์ไปเลย ราชันฝันสลาย
ภาษาไทยนี่แม่นบ่
ภาษาไทย เออ คันอังกฤษกูบ่บอกมึงดอก
ราชัน ราชัน
ราชันฝันสลาย
เซาเถียงกันกับเมียเลย
ไป บ่อยู่แค่มื้อเดียว ยาก
แต่โทรมาบ่ได้รับแก
คันอยู่ก็ด่า ซ้ำไปด่ามัน มันก็บ่ฟัง บ่ฟังเลย แต่ว่าถาม เฮ็ดบ่ได้แต่ถาม ซออยู่นั่นแหละ แต่บอกให้เฮ็ด บ่เฮ็ด บอกไปบ่เฮ็ดตาม แต่ว่าบ่ได้นี่ถาม ซุมสอบมาเบิ่งซอยแหน่ นี่แหละ นี่แหละสไตล์เขา มาถึงแล้วครับ อันนี้ก็ไปดอก รับงานไหมครับ ว่าซั่น
โอเค เออ ส่ำนี้เลยเด้อค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวคุยงานต่ออีกก่อน
อ๋อ อันนี้รับงานไหมครับ นี่
งานหยัง
เกม งานอ่านวางลิงก์เกม ช่วงนี้กำลังกระแสครับ รับงานเอ็นครับ ช่วงนี้เรารับงานเอ็นเท่านั้น กระแสกำลังมาครับ รับงานเอ็น
เอ็นหยัง
ตกข่าวอีกล่ะ รับเอ็น รับงานเอ็น
งานกินข้าวเหรอ
เอนเตอร์เทน เอนเตอร์เทนลูกค้า รับงานเอ็น แต่ต้องไปหัดว่ายน้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะตายฟรีนะ
ส่ำนี้แหละ ปวดเป็ดหลาย ปากเป็นอีหลีเลย